ช่วงหนึ่งของอายุอะเรารู้สึกว่า ทำไมเราถึงคิดถึงเพื่อนเก่าๆ สิ่งที่เราห่างไปอะเรามีอะไรมากเลยนะที่อยากเล่าให้คุณฟังอะมันมันเหมือนแค่มันห่างเพื่อเรามาเจอกันอะ สลามอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อบะฮรุดดีนนะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อว่า Common cafe' Yala นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยคชเสนีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นสถาปนิกออกแบบบ้านอาคารอย่างเงี้ยครับ ถามว่าทำไมต้อง Common มันเกิดจากความตั้งใจของผมนะครับ ตอนแรกผมก็ได้ เล่าเรียนหรือว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าตัวเองจะกลับบ้านเพื่อที่จะส่งมอบ facility อะไรบางอย่างให้กับคนที่อยู่ยะลาเนี่ยครับ การกลับมารอบนี้ มันต้อง เอ่อรวบรวมไอเดียที่มันรู้สึกว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์กับคนในพื้นที่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บวกกับที่ว่าเรามีความตั้งใจที่จะเปิดออฟฟิศออกแบบบ้าน พอกลับมาเราก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ วิเคราะห์การใช้ชีวิต หรือว่าวิเคราะห์โอกาสต่างๆของคนในสามจังหวัด หรือว่าในจังหวัดยะลาเองนะครับ ว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะเติมเต็ม สามารถที่จะ support อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ โอ้ ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันกดดันมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่รู้สึกว่า เอ่อ ต้องกลับจริงๆ คือมันมีความรู้สึกว่าเราคิดถึงบ้าน รู้สึกว่า เอ่อ เราเดินทางไปไกลมากแล้ว แล้วก็ใช้เวลานานมากแล้วที่จะแบบเราไปหาประสบการณ์ที่เราต้องการอ่ะ อย่างเช่นในช่วงวัยหนึ่งของเราใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราอยากไปเจอนู่น อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ทีเนี้ยพอถึงช่วงหนึ่งอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า เออ มันต้องกลับบ้านแล้ว บางทีเนี้ยพอเราจะกลับบ้านอ่ะ มันมี คำถามหลายๆอย่างเลยอยู่ในหัวว่าเราจะ ทำอะไรกลับมาแล้วใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่บอกว่ามีไอเดียเยอะมาก การที่มีไอเดียณตอนนั้นนะมันมีความกลัวแฝงอยู่เสมอ กับที่การงานมันกำลังไปได้ดีกับบริษัทอย่างเงี้ยครับ กำลังเติบโตเลย ก็ยอมรับว่าใช้เวลานานมากที่จะตัดสินใจในรอบนี้ แต่ก็มีการเก็บไอเดียทุกอย่างวิเคราะห์เหมือนที่บอกเมื่อกี้ เอ่อ มันทำให้เรา เหมือน ได้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่น่าสนใจในการกลับมารอบนี้ ก็คือการกลับมาเพื่อที่จะเปิด facility อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละครับ บวกกับที่จะเปิดออฟฟิศออกแบบบ้าน มันทำให้เรากล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวนะตอนนั้นได้ แต่สิ่งที่ สามารถตอบได้จริงๆก็คือการที่เราคิดถึงบ้าน รู้สึกว่าอยากกลับมาอยู่กับพ่อและก็แม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้เจอกับพรรคพวกที่เราห่างกันมานานมาก อย่างเช่นแบบเพื่อนมัธยมเพื่อนตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เราแบบห่างแล้วก็ไปเจอ connection ใหม่ๆ มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเคยมีอ่ะเราเราหายไป แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาสัมผัสอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทิ้งทุกอย่างที่อันนั้นแล้วก็นับหนึ่งใหม่ เมื่อก่อนนะเรารู้สึกว่าเรามีมันเลยไม่เห็นค่าอะไรต่างๆเรารู้สึกว่ามันแค่สนุกไปวันๆน่ะสนุกเราได้ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอวันนึง เราโฟกัสเราอ่ะเรามองแค่แบบว่าเราอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆอยากได้ connection ใหม่ๆเราก็เลยไป ไปนู่นไปเจอคนใหม่ไปเจอสังคมใหม่ๆเรารู้สึกว่า enjoy กับมันแต่พอ ช่วงหนึ่งของอายุอ่ะเรารู้สึกว่า ทำไมเราถึงคิดถึงเพื่อนเก่าๆเรารู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเรารู้สึกว่าอยากกลับไปโรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยอยากเจออุสตาดเก่าๆเวลาเจอก็รู้สึกว่าโอ้แล้วก็มี moment อะไรต่างๆที่เราสามารถแลกเปลี่ยนว่าคนนั้นไปเจออะไรมาอะไรเงี้ย เออเรารู้สึกว่า พอได้กลับมาจริงๆแล้วอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เราห่างไปอ่ะเรามีอะไรมากเลยนะที่อยากเล่าให้คุณฟังอ่ะแล้วเพื่อนก็เหมือนกัน มันก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนไอเดียกันจากที่เราแบบห่างกันมากพอกลับมาโดยที่ไม่ต้องใช้เวลามากเลยในการแบบ ทำความรู้จัก มันสนิทโดยปริยายเลยมันมันเหมือนแค่มันห่างเพื่อเรามาเจอกันอ่ะช่วงระยะ แกปตรงที่เราห่างกันอ่ะมันมันไม่ได้ไกลมากอ่ะมันรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวมากทั้งที่พอดูตัวเลขแล้วเฮ้ยมันสิบห้าปีเลยนะที่เราไม่ได้เจอกันอ่ะแต่พอเรากลับมามันกลายเป็นว่าเหมือนเราได้กลับบ้านแล้วก็ มันโดนต้อนรับด้วยความอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ แบก็เริ่มมองหาอะไรที่อยู่ใกล้ตัวอะไรเงี้ยครับซึ่งพอคุยกับคนนู้นคนนี้ได้ลงพื้นที่ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้จักว่า โรตีบางซีนาที่เป็นโรตีท้องถิ่นน่ะมันสามารถที่จะอยู่ในคาเฟ่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดประกายว่าเฮ้ย หรือว่าเเราจะนำเสนอพวกเนี้ยไปแข่งกับคนที่กำลังคิดอยู่อย่างเช่นแบบคนกำลังคิดพวกเค้กเบเกอรี่อะไรต่างๆที่แบบ ความต้องการความนิยมกำลังไปทางนั้นน่ะเราลองสวนทางแล้วก็มันจะสามารถเกิดประโยชน์กับผู้คนหมู่กว้างได้อะไรเงี้ยครับอย่างเช่นการได้เอาโรตีบางซีนาเข้ามาในคาเฟ่เนี่ยมันก็คือเป็นการที่จะนำเสนอให้กับผู้คนที่ยังไม่ได้รู้จัก และก็ได้ให้คนในชุมชนน่ะรู้จักว่า มูลค่าของสิ่งที่พวกเขาอยู่ทุกวันน่ะ มันมีมูลค่ามากๆและก็สามารถที่จะยกระดับไปอยู่ในคาเฟ่ได้โดยการแค่ จัดองค์ประกอบอย่างเช่น เราไปเห็นในเชฟอะไรต่างๆอ่ะเวลาเขาทำเขาก็จะมีกรรมวิธีของเขาอ่ะว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เราเลยอินกับมันแต่สิ่งที่เราเห็นประประจำอ่ะเห็นเขาย่างแบบโบราณอ่ะแล้วก็แค่โอ้เป็นสิ่งโบราณแต่จริงๆแล้วอ่ะกว่าที่เขาจะได้แป้งกว่าที่เขาจะรู้วิธีการอ่ะกว่าที่เขาจะเสิร์ฟได้อ่ะมันใช้เวลาแต่ไม่มีใครแบบมาถ่ายทอด และก็ไม่มีใครที่จะเอา สินค้าตัวนั้นน่ะมาอยู่ในจานที่มันรู้สึกว่ามันมีมูลค่าแค่นั้นเอง จริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายหลักในการกลับมาเนี่ยก็คือเราอยากเปิดออฟฟิศออกแบบบ้าน แต่ว่า พอได้คิดได้อะไรต่างๆอ่ะมันแค่เอาก้อนใหญ่ๆที่เราอยากเปิดใช่ไหมครับ ย่อยให้มันแบบแตกแขนงมากขึ้นอย่างเช่นถ้าภาษา ของสถาปนิกเขาจะเรียกว่า bubble bubble diagram ก่อนที่จะเป็นก้อนหนึ่งก้อนอ่ะมันก็คือจากส่วนนี้ส่วนนี้มาประกอบกันทีนี้เราก็ดูว่าองค์ประกอบของการเปิดออฟฟิศออกแบบบ้านอ่ะมันประกอบด้วยอะไรบ้างทีนี้มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่า พื้นที่รองรับลูกค้า อ่าดังนั้นเราแค่เอาพื้นที่ตรงนี้มาขยายก่อนที่จะมันเป็นรูปร่างใหญ่ที่เป็นออฟฟิศสถาปนิกครับ มาเป็นคาเฟ่มันสามารถที่จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถจะจอยกับลูกค้าได้จอยกับผู้คนได้เพราะการที่คาเฟ่เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น community มากกว่าที่จะเป็นแค่เครื่องดื่มหรืออาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราสามารถที่จะเอามา ใช้ประโยชน์ในตรงนี้ได้มันก็เลยเอาเอาข้อหนึ่งอ่ะมาอยู่ตรงนี้ก่อนมันกลายเป็นว่า common และ common เองก็แปลว่า พื้นที่ส่วนรวมมันมาจากคำว่าแบบ common room common area อะไรเงี้ยครับ ดังกับโลโก้ของมันอ่ะอย่างเช่นตัว ซี โอ ก็คือ co ก็คือการรวมกันใช่ไหมครับตัว M ที่มัน mirror กันก็คือ reflection กัน มันสะท้อนซึ่งกันและกัน คำว่า on ก็เหมือนกันก็เป็นการเปิดเปิดมุมมองอะไรต่างๆเลยครับทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมกันได้มันก็ไปสู่กับงานสถาปนิก ซึ่ง Common เองอ่ะไม่ได้ตั้งระยะเวลาในการแบบประสบความสำเร็จแค่ระยะสั้น เรามี plan ที่แบบยาวมากเลยมันเลยแบบโดนแบ่งเป็น segment เป็นแบบ เป็น milestone ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ดังนั้นที่ทุกคนเห็นณปัจจุบันน่ะมันจะเป็นแค่เฟสแรก มันจะมีเฟสสองเฟสสามทีเนี้ยอยากให้ รอติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ มากกว่านี้อินชาอัลลอฮ์ครับ